I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ถ้าไม่ใช่เบลลิงแฮมแปดมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลหมายตาเดินมาร่วมทัพแปดมิดฟิลด์เป้าหมายหง ทำไปทำมาครับล่าสุดกระแสข่าวอ้างว่าลิเวอร์พูลครับสอเขารับประทานเฮลวืดได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์คนเก่งของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาเสริมทัพในซีซั่นหน้าเสียแล้ว เดือนเตือนครับสื่อชื่อดังระบุว่าหงส์แดงหมดโอกาสเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมชาติอังกฤษซึ่งเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันเนื่องจากเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมล่าตัวดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีต่างก็มีกำลังทรัพย์มากกว่าเรดเมชีนหากเป็นอย่างนั้นจริงนะครับทีมจากเมอร์ซีไซด์ก็ยังไม่ถึงกับสิ้นไร้ไม้ตอกเนื่องจากวงการลูกหนังยุคนี้ก็มีมิดฟิลด์ฝีเท้าดีให้เกลื่อนกันไปหมด และนี่คือลิสต์กองกลางที่อาจจะได้ย้ายมาค้าแข้งในทีมแอนฟิลด์ในซีซั่นหน้าหากลิเวอร์พูลจะชวดได้ตัวดาวเตะทีมสีเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ว่าสุดท้ายแล้วทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะคว้าตั๋วลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ก็ตาม หนึ่ง มอยเซ่ กายเซโดกาเซโดเคยตกเป็นเป้าหมายสำคัญของอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมแต่ไบรตันไม่ต้องการขายเขาและบอกปัดข้อเสนอจากเดอะกันเนอร์ทุกครั้งแม้ดาวเตะทีมชาติเอลกวาดอร์จะโพสต์ข้อความขอย้ายสังกัดก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับนกนางนวลสามารถรั้งพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีให้อยู่กับทีมเพื่อรับใช้สังเวียนแข้ง เอ แม็กซ์ สเตเดียมต่อไปด้วยสัญญาฉบับใหม่กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเลือกขายเลอันโดทอสซาสตาร์ทีมชาติเบลเยียมที่ผิดใจกับกุนซือโรเบโต ดาชาบีให้กับทีมปืนใหญ่แทนอย่างไรก็ดีการตัดสินใจใหม่ไม่ได้หมายความว่าไกเซโดจะมีสิทธิ์ย้ายสโมสรเพียงแต่มันทำให้นักเตะมีค่าตัวสูงขึ้นเท่านั้นและหากลิเวอร์พูลกล้าจ่ายไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์พวกเขาก็มีโอกาสได้มิดฟิลด์ชั้นดีไปเสริมทีม สอง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เป็นมิดฟิลด์อีกคนที่เนื้อหอมนะครับของไบรตันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีดีกรีเป็นนักเตะทีมแชมป์โลกของอาร์เจนตินาอีกต่างหาก เท่านั้นไม่พอนะครับคาร์ลอสผู้เป็นพ่อของสตาร์ดังในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ตกเป็นข่าวไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดที่สนามแอนฟิลด์เมื่อเดือนก่อนด้วยจนทำให้มีการลือกันว่าแม็กซ์ลิสเตอร์อาจจะย้ายไปสวมชุดเรดเมชีในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ดีในเกมที่หงส์แดงแพ้ราชชุดขาวยับเยินถึง ห้าสอง เลยไม่แน่ว่าคุณพ่อของดาวเตะทีมนกนางนวลหวังให้ลูกชายย้ายมาที่เมอร์ซีไซด์หรือเปล่า สาม เมสันเมาท์มีแววว่าจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นะครับเนื่องจากดาวเตะทีมอังกฤษเหลือสัญญากับเชลซีแค่ปีเดียวเท่านั้นแถมการเจรจาต่อสัญญาใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้าเสียด้วยไม่เพียงลิเวอร์พูลเท่านั้นหากแต่แมนเชสเตอร์และนิวคาสเซิลอีกสองทีมในพรีเมียร์ลีกหวังทับทามกองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีเช่นเดียวกันครับ พันที่นักเตะแต่งตั้งให้นิวส์เฟวิงเป็นเอเย่นต์คนใหม่เพื่อมาดูแลเรื่องการโยกย้ายทีมอีกด้วย แม้ซีซั่นนี้นะครับจะไม่น่าประทับใจเท่าไหร่สำหรับเมสันเมาท์ที่ตกอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลมานานแล้วเนื่องจากสไตล์การเล่นที่ขยันวิ่งแบบไม่หยุดของเขา มันเข้ากับปรัชญาของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างดี สี่ มาตูส นูเนสย้ายมาประเดิมซีซั่นแรกในศึกพรีเมียร์ลีกไม่สุดเท่าไหร่แต่นูเนสก็ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาก่อนแล้วอันที่จริงหงแดงเกือบเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์อีกด้วยแต่สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจถอนตัวและส่งผลให้วูฟแฮมตันได้เขามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนแทนที่เมื่อเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ดีสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสไม่อาจยึดตำแหน่งในทีมตัวจริงของหมาป่าได้และต้องพิสูจน์ตัวเองในลีกเมืองผู้ดีต่อไปทว่าทักษะและความสารพัดประโยชน์ของเจคอบอาจหวนไปแล้วละตัวเขา แต่ต้องยอมจ่ายค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ ห้า ดีแคนไรท์ถ้าหากไม่ได้ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลดีแคนไรท์ก็น่าจะได้ย้ายไปอยู่กับอีกทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นเหมือนกับเบลลิงแฮมที่ตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างต่อเนื่องจนทำให้เชื่อได้ว่าเวสต์แฮมไม่น่าจะรั้งตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีได้ต่อไปแล้ว มีการลือกันว่าอาร์เซนอลสนใจเซ็นสัญญากับดีแคนไรท์ในช่วงซัมเมอร์ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวเขามานานแล้ว แต่น่าสนใจว่าจะมีทีมไหนพร้อมจ่ายหนึ่งร้อยล้านปอนด์แลกกับมิดฟิลด์ตัวรับอย่างที่ขุนค้อนเวสต์แฮมได้ตั้งราคาขายเอาไว้หรือเปล่า หก นิโคโล บาเลล่าเป็นนักเตะที่ได้รับคำชื่นชมจากเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปไลเดอร์ผู้ช่วยของเขาซึ่งเคยเอ่ยถึงกองกลางทีมอินเตอร์มิลานว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากสภาพการเงินของงูใหญ่เริ่มไม่สู้ดีนักเตะในวัย ยี่สิบหก ปีนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีถูกคาดหมายกันว่ามีค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์แต่หากลิเวอร์พูลพลาดได้ตัว ไปเล่นในศึกอูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ามันก็อาจเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าบาเลล่าจะคิดยังไงถ้าหากเขาลดเกรดลงมาเตะในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ในซีซั่นหน้าเข้าให้จริงๆนะครับ เจ็ด ซูเอาปาลิยาถือเป็นผู้ปิดทองหลังพระสำหรับฟุลแลมอย่างแท้จริงนะฮะต่อการมีผลงานที่เลวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ของเจ้าสัวน้อยตกอยู่ในสายตาแมวมองของลิเวอร์พูลมานานแล้วก่อนย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมฟุลแลม เมื่อช่วงซัมเมอร์ในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเปาลิญานอยู่ในช่วง top peak อย่างแท้จริงแต่ปัญหาก็คือเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่านักเตะหมายเลขแปดหงแดงน่าจะมีเป้าหมายเซ็นสัญญากับนักเตะในวัยฉกรรจ์มากกว่า แปด ไรอัน สกาเฟนแบกกลายเป็นพ่อแข้งที่สนใจขึ้นมาทันทีและอาจจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หลังอำลาทีมจากอัมสเตอร์ดัมไปล้มเหลวกับไบเยิร์นมิวนิกก่อนเซ็นสัญญากับเสือใต้ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ก็อยู่ในสายตาลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันอีกทั้งในวัย ยี่สิบ ปีเขาก็ยังมีอนาคตที่ยาวไกล คุ้มค่าแก่การลงทุน แม้ทีมยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาเยอรมันอาจยังไม่คิดลอยแพกราเฟนแบร์ก แต่ถ้าหงแดงลองติดตามทับทามดูมันก็ไม่แน่ว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะได้ตัวดาวเตะหนุ่มมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าก็ได้ กูรูฟันธงนะครับความเป็นไปได้ของเมสันเมาท์กับลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์อเล็กครูซนะครับเชื่อว่าจุดหมายปลายทางในการย้ายทีมของเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลซึ่งกำลังมีข่าวความสนใจรายนี้อยู่เช่นเดียวกันตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคดาวเตะจากอะคาเดมี่สิงห์บลูครับกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปสัญญาฉบับใหม่ได้พร้อมกับข่าวเรื่องการย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆโดยมีทีมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นตัวเต็งลิเวอร์พูลมีแผนที่ยกเครื่องผู้เล่นคนใหม่ในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ถูกมองว่าต่างโรราและฟอร์มตกอย่างหนักในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะปล่อยผู้เล่นที่หมดสัญญาออกจากทีมอย่างน้อยสามคนซึ่งทำให้เมสันเมาท์กลายเป็นตัวเลือกที่สื่อหลายสำนักมองว่าเหมาะสมกับโปรเจกต์ของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์อเล็กคูนะครับกูรูชื่อดังออกมายืนยันเรื่องนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์กับทางท็อปสปอร์ตโดยเขาเชื่อว่าจุดหมายปลายทางของดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็คือถิ่นแอนฟิลด์ในซีซั่นนี้ในซีซั่นหน้าผมคิดว่าเป็นลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดเจนว่าจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเขามาระยะหนึ่งแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจเลยที่เขาจะตกลงเซ็นสัญญากับดอร์ทมุนด์พร้อมด้วยค่าสัญญาก้อนใหญ่มีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเมาท์กับเชลซีแต่ยังคงหยุดนิ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลนี่แหละน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขามากที่สุดกลาสคูสกล่าว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ